วันนี้น้าเล็กเอฟรองเท้ามือสองมานะเป็นรองเท้าที่ใช้สำหรับ วิ่งนะ คือน้าเล็กก็มีรองเท้าอยู่แล้วแต่ว่า วิ่งเดินแล้วมันรู้สึกว่ามันเจ็บ นะก็เลย F นะ ในช่องของ ตอนะนี่ฮะ เป็นรองเท้ามือสอง เนี่ยโอ้โห นะก็ดู สภาพนะเราดูสภาพว่า ดีอยู่นะ เนี่ย โอ้สวยงามเลย แต่สีอาจจะ <laughs> ดูสดใสหน่อยนะ เนี่ย พิมพ์คำว่าน้าเล็ก43นะก็คือรองเท้าเบอร์43นั่นเอง เดี๋ยวลองดูซิว่า มันจะใส่ได้ดีหรือเปล่า พอดีไหม นะต้องใส่ถุงเท้าด้วย นะก่อนอื่นเราต้องเช็คสภาพหน่อย ก็ โดยรวมนะ นี่ พื้น ก็สภาพดีนะ พื้นไม่สึกนะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย เยโดรานะ ก็ถือว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะยี่ห้อนี้ ก็สภาพดีเหมือน โอเคเดี๋ยวลองใส่ดูว่า จะเป็นยังไงพอดีหรือเปล่า ลองใส่ดูก็ถือว่ากระชับ พอดีเลยนะ เนี่ยมันก็จะมีตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าปลายเท้าเราสุดมันก็ยังมีนิดหนึ่งนะถือว่าพอดีเลย นี่ฮะตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย ปลายนิ้วเท้าเราไม่ได้ชนเลย ก็ ราคา อยู่ที่199 บาทนะรวมค่าส่ง ก็ เป็น ค่าส่งอีก60 บาท เป็น259เนี่ย ก็ ประมูลมา F มานะ ถือว่าได้ของที่ ใช้ได้นะถือว่าโอเคเลย นี่แหละบางทีเรา ไปซื้อ ตัวใหม่เนี่ยก็ ราคาเนี่ยไม่ธรรมดานะ เอามือสองนี่แหละนะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็มารีวิวให้ดูรองเท้ามือสองที่ประมูลมา ราคา259 บาทรวมค่าส่ง ราคาจริงก็199 บาทนั่นเอง